ครับเรียนท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร โกสุมพิสัยนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับ ท่าน ผู้มีเกียรติและพี่น้องที่ รับชมนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อยู่ทางบ้าน นะครับ ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ รับเชิญนะครับมา เปิดการแสดงนะครับ หมอลำปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ผมมีความภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยเฉพาะ บ้านแพงโกสุมพิสัยนะครับ มีหมอลำเบอร์ต้นๆนะครับ ว่าเป็นอันดับหนึ่งของ ประเทศไทยก็ได้นะครับ เพราะว่ามีผู้ติดตามทางแฟนเพจมากที่สุดในขณะนี้นะครับ พี่น้องให้การสนับสนุนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตลอดฤดูกาลที่เปิดการแสดง นะครับ และมีผู้บริหารเก่งๆนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของบอสโจ นะครับ ยมนินทร์นามวงศาซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน นะครับ วันนี้ผมต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงดลบันดาลให้บอสโจนะครับ คุณยมนินทร์นามวงศานะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับทำกิจการ งานสิ่งใดนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เปิดการแสดงที่ไหนก็ขอให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ขอให้ มีการแสดงดีๆ อย่างนี้นะครับ ให้กับพี่น้อง แฟนคลับนะครับ ได้รับชมตลอดไปนะครับ และในวันนี้นะครับเป็นการแสดงปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจณที่แห่งนี้ และขอขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านที่รับชมทางช่องทางต่างๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาชมการแสดงในวันนี้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ท่านคิดเงินขอให้เงินให้คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับ ท่านใดที่มีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินโดยเร็วนะครับ ท่านใดที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ทุกท่านนะครับ รับชมการแสดงเสร็จแล้วขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับท่านนายอำเภอโกสุมพิสัยครับท่าน ฉลองทุ่งโคกสูง นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับก็ขอกลับเรียนเชิญท่าน ผู้กำกับ นะครับขอพบปะกับพี่น้องจักหน่อยนะครับ ขอกลับเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับสภ.โกสุมพิสัยวันนี้ก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมที่จะดูแลนะครับ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้วันนี้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านถือว่าวันนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองท่านสุดท้ายครับก็คงจะเป็นการให้ท่านกำนันนะครับผู้ถือว่า นะครับดูแลพื้นที่ในเขตพื้นที่ตำบลแพงนะครับท่านกำนันชุละสิทธิภูธรนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอโกสุมพิสัย ท่านผู้กำกับการสภ.โกสุมพิสัยนะครับ ครับก็ถือว่ามื้อนี้นะครับ ก็เป็นมื้อปิดฤดูกาลของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ เพิ่นได้เปิดทำการแสดงมารอบปีนะครับก็ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหมอลำคู่บ้านคู่เมืองของ บ้านแพงของพวกเฮานะครับ แต่ก่อนพอสงกรานต์แม่สุภาพนวงศานะครับ เพิ่นก็ตั้งคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมา แต่เดี๋ยวนี้ เพิ่นประสบความสำเร็จคือเพิ่นมี สาวน้อยขึ้นมาในวงนะครับก็คือ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นประสบความสำเร็จทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงของพวกเฮา มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดนะครับหรือว่าในประเทศไทยของพวกเฮา ต้องหูจักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ในมื้อนี้นะครับก็ ทางกับผมเป็นผู้นำตำบลแพงนะครับของเจ้าตำบล ก็ขอบคุณท่าน นายอำเภอโกสุมพิสัย ผู้กำกับสภ.โกสุมพิสัยของพวกเฮา ที่เพิ่น ให้เป็นเกียรติในงานมื้อนี้นะครับก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้อง ทั่วสารทิศที่มาในงานมื้อนี้ก็ขอให้ ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปิดฤดูกาล พร้อมพ่อแม่พี่น้องเดินทางสวัสดิภาพนะครับกลับบ้านโดยปลอดภัยสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านกำนันชุลสิริภูธรนะครับก็คงจะนะครับเสร็จพิธีการในช่วงนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านนายอำเภอโกสุมพิสัยนะครับท่าน ผู้กำกับและก็ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น ตำบลแพงทั้ง16หมู่บ้านนะครับพี่น้องครับถือว่าได้เวลาแล้ว ขออนุญาตเบอร์นี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาขึ้นเวทีปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรแพงซึ่งก็ถือว่า นะครับผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ก่อนก็เคย นะครับอยู่นำกันกับน้องชายกับคุณพ่อคุณแม่ขอพี่น้องมีความสุขกับการชมมื้อนี้พี่น้องที่อยู่ภายนอกๆครับ ให้ขยับเอากันเด้อพื้นที่แคบถนัดตานะครับเมื่อนี้พื้นที่แคบถนัดตาสำหรับฝากสำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวชมงานเมื่อนี้ผู้ที่มาหาเรื่องหาเล่านะครับอย่ามีเด้อครับเด้อนะครับมองนี้มีแตะมวลถ้าผู้ใดมีเรื่องมีเล่าครับนะครับถือว่าท่านผู้นั้นคิดผิดอันนี้บอกให้ฟังนะครับอันนั้นก็ต้องให้เกียรติกันฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ชมทางเพจสาวน้อยเพชรแพงและกับพี่น้องด้านหาเวทีสุขุมคนก็คงเสียเวลาเปิดทำการแสดงของหมอลำสาวน้อยเพชรแพงณบัดนี้ขอ นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับมวลครับพี่น้องเอ้า
ขอบคุณไปยังเจ้าของพื้นที่นะครับท่านพยาบาลชวลิตเนาะ นะครับท่านพยาบาลชวลิตนะครับพยาบาลหมู่
ครับ เจ้าของพื้นที่
4พร้อมกับพี่น้องบ้านน้องเหนือเฮา
ครับ
หลังจากที่เทศเสียงช่วงคอนสีแจ้งว่าเมื่อคืนฝนตกจนฮอดคอนสีแจ้งเลยแต่ว่าวันนี้ถือว่าพระพิรุณเป็นใจนะครับ
ครับ ภูมิเจ้าทีน้ำ
ครับค่ายอ้อ
ค่ายอ้อ
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็น
นี่แหละเพื่อนมา
ประธานให้ว่ามือนี้บ่ให้มีฝนเนาะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับเมื่อนี้ขอบคุณไปยังนะครับท่านกำนันกง
ครับ
เดินทางมาจากหนึ่งรถบัสจากบุรีรัมย์ครับ
จากบุรีรัมย์ครับ
พร้อมพี่ใหญ่อีสานใต้ .com หนึ่งรถตู้มาพร้อมกันกับหนึ่งรถบัส
ปาดโท
แล้วก็หนึ่งรถบัสจากชัยภูมิโดยเสียนนท์เจบีครับ
มาแล้ว
แล้วก็หนึ่งรถบัสจากกทบอีสออนซอนอีสานนำโดยเจพึ่งครับ
หุ่นกีดการขนาดและทีมงาน
ครับขอบคุณครับบอสเป็นท่านสทจันทร์
จ้ะ
แล้วครับแล้วก็
จากสมุทรสาคร
ขอบคุณไปยังเฮียแดงสุขสมการค้านะครับสนับสนุนน้ำดื่ม100 แพ็ค
มาแล้ว
ครับ
ขอบคุณไปน้องทั้งจังหวัดอุบล
ครับ
อันนี้ก็มาบ่หน่อยขั้นรถตู้คือกันนะครับ
แม่นครับขอบคุณทุกสถานที่ทุกๆพื้นที่ในค่ำคืนนี้ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับหมอลำอีกวงหนึ่งนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ วันนี้เราลิงก์นะครับเครื่องเสียงไป2เวทีเลยขอบคุณนะครับเวทีนี้เครื่องเสียงชุดนี้เป็นเครื่องเสียงวงแรกที่ช้างซิสเต็ม
ครับ แมนครับ
ช้างออดิโอครับทำขึ้นมาตู้เบส
เป็นครั้งแรกของวงการหมอลำที่ใช้ระบบนี้
ใช่ ทั้ง2 เวทีแล้วเครื่อง
นะครับ อาจารย์สร้างจัดให้
แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของเฮียสง
เฮียส่งเราเสียชีวิตแล้วเป็นตู้ชุดสุดท้ายก่อนท่านเสียชีวิต
ครับเสียชีวิต ครับเสร็จพอดี
นะครับ ครับ
ทำเสร็จพอดีเพราะนั้นนะครับได้
จิตทิพย์ไก่ทิพย์แล้วก็มาเมืองมือนี่เฮียส่ง
อ้าว
ครับเอาขอบคุณที่ขาดไม่ได้นะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงคนไหนมาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนสิ่งไหนที่ว่าล้ำทำไหนที่ว่าเลิศเพราะไหนที่ประเสริฐจนเป็นของ
มาเบิ่งมาแย่งขอบคุณ
FC สาวน้อยเพชรแบงในค่ำคืนนี้ครับ
ทุกคนรวยรวยรวยแบบไม่มีเหตุผลครับ
มื้อนี้อยู่น้ำกันจนฮอด7 โมงเช้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจาก7 โมงเช้านะครับ เราจะร่วมเดินทางไปกับรถแห่ต่อ
กสิไปก็บักเล่นเตครับพุ่นละ
แม่นครับ
เข่าวัด นะครับพระพี่น้องเฮ็ดบุญ
ไป พระพี่น้องเฮ็ดบุญสั่งของน้ำอยู่ที่วัดนนท์อ้อมแก้วเหมือนกัน
และวันนี้นะครับเดี๋ยวจะน้อยเสียถือคูถังลงไปหาพี่หาน้องคือกัน
ครับ
เป็นงานการกุศลครับวันนี้ทางผู้นำตำบลแพงนะครับจะสร้างซุ้มประตู
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่จิตศรัทธาของพี่น้องในช่วงคอนเสิร์ตนะครับเราจะลงไปหา
ขอบคุณไปยังทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเจหลียังการันตีความม่วน
ขาดกันไม่ได้
ขอบคุณไปยังบริษัทคำคุณศรีสุขภูมิพระคุณกับสาวน้อยแพงตลอดเวลา7
อยู่น้ำกัน
ปีเราไม่ขอลืมพระคุณ
ครับ ครับผมในวันที่
นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับที่สนับสนุนเรามาตลอดเราไม่ขอลืมพระคุณนะครับ
ดีๆด้วยกันมาขอบคุณ ชุมทางลาน ครับผมส่งมอบความสุขกันต่อกับงานโชว์บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มครับเรามีศิลปินรับเชิญครับมาพอกับ